เป็นไร เดี๋ยวไปด้วยกัน
มึงเล่นกูอย่างนี้
ในเรื่องครับ
เอาโอกาสของมึงเลยไง แต่เล่นลูกหัวใช่นะอ่ะให้วันหนึ่งดีนะมันตกมามันไม่เตะฉันเข้าว่าไงไอ้ขอดมาแต่เช้าจะไปไหนไง
เออ ก็กูจะชวนให้ขนไปเที่ยวงานวัดบ้านทุ่งลุยลาย
ไปกูก็เห็นมันแต่งตัวตั้งแต่เช้าแล้วเราไปกันเถอะ
เออ
อ่ะร้องไปมึงอะ
อ๋อ ไอ้สามคนน่ะหกขา
เออ
หกขากับหกลูก
เฮ้ย
มึงร้องยังไงเนี่ยไอ้คอร์ด
มึงร้องอย่างไงเนี่ยหกลูกอะไรมึงเนี่ย
ลูกตา
อ๋องั้นแล้วไป
เออ ไอ้สามคนเนี่ยกับหกลูก
ไป เฮ้ย
หกลูกกับหกขา
ไปไปเลยไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวเข้าเนื้อ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาฟังหนูร้องสักหน่อย ถึงเสียงหนูจะไม่อร่อย มาฟังกันหน่อยได้ไหม ถ้าได้รางวัลสักร้อยบาท
นั่นแน่
จะร้องให้ขาดใจ
บ้านทุ่งลุยลายแถวเนี้ยใครก็รู้ว่าน้ำค้างเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ วันเนี้ยน้ำค้างอ่ะได้ข่าวว่าที่วัดบ้านทุ่งลุยลายอ่ะเขามีงานวัดกัน เนี่ยวันเนี้ยตั้งใจจะไปเลยนะเผื่อจะไปเจอพวกเสียพวกเท่าแก่พวกคนร่ำคนรวยแถวแถวกรุงเทพเนี่ยมาทอดกฐินพระป่าที่นี่เผื่อฟุกจะได้ผัวรวยๆสักหน่อยไปดีกว่า
ว่าแล้วน้ำค้างก็จะเดินทางออกจากบ้าน
เจอเจอไอ้ตัวสวยแต่เช้าเลยไหมแม่
นี่อีน้ำค้างมึงจะไปไหนอีกเนี่ย
แม่ อ้าวไอ้ครับกูแต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะมึงจะให้กูไปเกี่ยวข้าวไงล่ะ
แล้วงานที่กูสั่งให้มึงทำมึงทำหรือยังหุงข้าวอ่ะทำหรือยัง
งานอะไร ทำไมทำไมกูต้องทำด้วยไอ้ครับนี่ขืนว่ากูไปหุงข้าวเนี่ยนะมือเรียวๆที่สวยของกูเนี่ยนะจะได้ด้านหมดละสิมึงก็รู้นี่กูหุงข้าวเป็นแค่ที่ไหนข้าวหม้อนึงกูหุงสุกแค่เม็ดเดียวเองนู่นยายคอยนู่นหุงแล้ว
โอ้โหอีน้ำค้างมึงให้แม่หุงข้าวเหรอเนี่ย
กูไม่ให้หุงเสือกหุงเองอะ
แล้วบ้านช่องของมึงถูหรือยัง
ทำไมล่ะทำไมกูจะต้องถูบ้านด้วยฮะข่าวสวยๆขาวๆกูเนี่ยนะก็ด้านหมดละสินู่นยายคอยนู่นทำหมดแล้ว
โอ้โหขนาดบ้านมึงยังให้แม่ถูเลย
ทำไม
นี่อีน้ำค้างกูถามมึงหน่อยเสื้อผ้าที่มึงเยี่ยวหมกไว้น่ะมึงไปซักมั่งหรือยังเหม็นหึงเลย
เรื่องอะไรกูจะต้องซักด้วยไม่ใช่ธุระกู
มันเป็นเสื้อผ้าของมึงอ่ะ
ฮะกูไม่ต้องซักหรอกยายคอยนุ่นซักหมดแล้ว
โอ้โหขนาดเสื้อผ้ามึงมึงยังให้แม่ซักเลย
กูไม่ต้องให้แม่ซักแม่เสือกซักเองทำไมล่ะ ทำไม
ถ้าใครดูอย่างแล้วอย่าเอาเยี่ยง มันลอยหน้าเถียงหน้าทีบ
นี่ไอ้ครับ
ทำไม
มึงจะมากนะ มึงมันพี่กูนะไม่ใช่พ่อกู
กูเป็นพี่มึงสิกูถึงสอนเนี่ย
เป็นพี่ก็ไม่ใช่พ่อ
ความดื้อตายด้านสันดานดิบ ประเดี๋ยวกูทีบเด้งดึง บ้านช่องก็ไม่ปัดชอบผัดแต่แป้ง
ก็ไม่ใช่ธุระกู
หม้อข้าวหม้อแกงไม่เข้าใกล้ กระโปรงมึงหลายหน กูทนซักให้
เสือกซักกูทำไมอ่ะ
เยี่ยวรถหมกไว้ไม่หึง มึงรู้บ้างไหมหญิงในสมัยคุณแม่เขาแต่งกันแค่คมคำ
จะไปรู้หรือ
ไม่แต่งเชฟวาบละวาบวาม แต่งไม่ศีลธรรมหน้าทึ่ง
ไปบวชพระเหอะมึงปะ
นี่กูสอนมึงนะเนี่ยอีน้ำค้าง
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าหญิงใน สมัยนี้พกแป้งพกหวีเวอวาสเปคเด็กขาดว่าปัญหากระโปรงก็พาไปตั้งครึ่ง
โอ้ยนี่ไอ้ครับกูจะบอกมึงให้นะที่กระโปรงผ่าเนี่ยเขาเซ็กซี่เว้ยเขาไม่โชว์หุ่น
อย่าง
ที่ได้หัดฝึกเด็กมาแล้วอาจารย์ครับก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเยาวชนและอย่างหนึ่งเด็กในชุมชนตำบลคลองขลุงครับมีแต่ความยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับผม ครับ
เด็กทุกคนก็มีความพร้อมนะครับที่จะฝึกหัดดังนั้นก็เพื่อเสริมสร้าง สืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อต้องการอนุรักษ์ไว้ ซึ่งลิเกไทยนะครับ ก็ขอฝากกับ ทุกท่านด้วยนะครับว่าฝากเยาวชนกลุ่มนี้ ไว้ในความรู้สึกแล้วก็ความทรงจำของท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ด้วยนะ
อ่านี่มาที่ครูจันทาผู้ประสานงานครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการสนับสนุนครั้งนี้
ขุนไปที่งานวัดที่บ้านทุ่งลุยลายซะหน่อย
มันเป็นความภาคภูมิใจนะคะอาจารย์ไม่ไม่คิดว่าเด็กเขาจะมีความสามารถ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ครับ
ในการเล่นลิเกได้นะคะ แล้วก็
ทิ้งไว้ซะแล้วนะคะ
เอ่อเป็นการแสดงออกให้กับของเด็กที่มีเวทีให้กับเขาแสดงศิลปะการแสดงเนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นการประสานงานกันนะครับระหว่างผู้ประสานงานทางวัฒนธรรมของอำเภอคลองขลุงนะครับกับ หัวหน้าคณะนะครับคุณเพนะครับโต้โผลิเก ซึ่งมันลงตัวพอดีนะครับลักษณะนี้ สุดท้ายนะก่อนที่เราจะจบรายการของเราผู้เพอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ก็ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับว่าเด็กคือคลื่นลูกใหม่ ที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีได้ดีเยี่ยมนะครับและภูมิใจนะครับที่มีวันนี้สำหรับเด็กมีเวทีให้เด็กได้แสดงออกนะครับ
พยายามฟังหน่อยนะคะ
และสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือว่าเด็กบางคนนะครับ เป็นผู้ที่ยากไร้จริงๆนะครับ เด็กบางคนไม่มีเงินที่จะไปโรงเรียน เด็กบางคน จำเป็นจะต้องมาใช้เงินส่วนนี้เพื่อเอาไปทำการศึกษาเล่าเรียนถึงแม้ว่าตอนนี้จะมี
ชื่อคล้องจองกับไอ้ขอด
การเรียนฟรีนะครับอาจารย์แต่
ครับ ค่าใช้จ่ายในที่บ้านเนาะอืมใช่
ภาระหน้าที่ยังเยอะมากนะครับอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนแทนเด็กทุกคนนะครับที่ท่านอาจารย์ Santi Apairach พร้อมกับผู้ประสานงานคือ พี่สาวผมนะครับพี่สาวที่แสนดีคุณจันทาประสานงานกับเด็กมาตลอดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
คุณจันทรา
วัฒนธรรมศิลปะการแสดงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีตั้งแต่โบราณเราควรอนุรักษ์ไว้และควรสนับสนุนด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านเห็นว่าทุกฝ่ายนะครับมีส่วนร่วมในการดำเนินการสิ่งเหล่านี้นะครับวัฒนธรรมนั้นไม่ใช่ของคนไทยคนหนึ่งนะครับเป็นของส่วนของทุกคนนะฮะเราต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมลาท่านไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ